สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันยามมื้อแลงแดดส่องใส่ปองตองปองแกงแปงเงาแดดพี่น้องนะ
แม่อยากกินข้าวจี่
ฮะ
ข้าวจี่
ว่ายข้าวจี้ยามมื้อแลง บ่มีข้าวจี้เด้อยามมื้อแลงผู้ใดพาว่า มื้อเช้าแม่ใหญ่ก็จี้ให้กินแล้วยามมื้อแลงก็บ่กินอีกแล้วเนาะ <laughs> หลานมาตั้งแต่โรงเรียนเอาเดี๋ยวแม่ใหญ่หา ลำให้พี่น้องเพิ่นฟังก่อน
เค
ก็เลยคิดพ้อเพิ่นว่าก่อนลำก่อนนี้ก็ส่งมาจากแม่ วงจันทร์ทางอำเภอปทุมรัฐพุ่นน่ะ เพิ่นว่า ก่อนลำรักทรมานพะนะ ผู้เพิ่นมีผัว มีเมียน้อยเฮ็ดให้ครอบครัว ปั่นป่วนมันเป็นจั่งใด ผู้ขาบ่เคยดอกว่า <laughs> บ่เคยปั่นป่วนนำเรื่องลูกเลี้ยงผัวเรื่องลูกเลี้ยงเมียมีผัวน้อยเมียน้อย ถือว่าเป็นบุญอยู่ดอกพี่น้องเนาะ นั่งอยู่ใกล้ต้นดอกไม้ดอกดาวเรือง
สิอาบน้ำเย็นอีก
ก็เลย เอาก่อนลำก่อนนี้มาให้พี่น้องฟังเรื่อง รักทรมาน มันเป็นจั่งใด จั่งซี้ล่ะเพิ่นว่าลำก็ลำใส่ อันแช่นแหง <laughs> ซัวสิโอ้แดดส่องตาพี่น้อง โอ้ย ละนอม เพิ่นว่าหลงเอ๋ยเพิ่นว่าหลงทางเยินเสียเวลาบ่ฮอดง่าย บาดว่าหลงลมชาย ได้แต่มืดคันเนื้อตึงบ่มีมือ เสียสื่นบานบ่มีมือเสียสื่นบานแสนลำคาญ เฮ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ละนาง อันว่าทรมานนี่บ่มีไผสิอยากเสี่ยงเกิดปัญหา มีเรื่องในครอบครัวปนปีสิหนีพ้นบ่อนจังใด ปัญหาใจ ฉันขอถามลุงป้าคณะว่าผู้เกิดก่อนแน่เด้อ ย ผู้ที่เย้ายังอ่อน ปรึกษานำจำจื้อไว้เอาไปใส่บัตรเชื่อดีอันว่าทรมานนี่มันหักกองโอโยหายกลัวดอกภูเขา หนักหรือเบา หนักหรือเบาให้คอยฟังเบิ่งดูพระคุณทาน คันผัวผ่านนอหาเรื่องแรงง่ายเศร้าคำแม่นสิบอกอยู่จำจำก็ยังฝืนลืนลือหามือดอกตื้มเกีย เอ้ย สุดบ่คิดเด้อเอาเอื้อว่าเมียห่วงอยู่ทางหลัง คอยปิดบังมาโดนกลัวสิน้ำท่านใดเสียเงินไปวังวังเป็นพันพัน กะหลายเทือ ไปหาหลักมีเมียให้เขาลือตัวบ้านประจานนางและหลัง ยามเมียถามเพิ่นก็หายตึงตังโสยาขั้นปากัน ดันหาแนวมาผิดนิดเดียวสั่งมาหวนคือบ่อายเด่นปัง ขั้นตัวตา แบบนาซื่น ให้เมียนอนเนื้อสะอื่นของท่าตั้งแต่ผัว ไปสนุกไปสนุกขั้นคุกมัวทำสัวผิดศีล <coughs> บ่ได้ยินบ่พระเทศนาแรงเศร้า กาเมสุลาเว เป็น คำสอนพระองค์เก่า คือบ่เอาน้อเยี่ยมอย่าง เนโน หูว่าเดินผิดทาง หูว่าเดินผิดทาง ทางลาดยางมีบ่แพ้พันแวเข้าดอกอุ้มน้ำ หัวอกเมียสิแตกตามขนอนนั่งบ่เป็นสุข ห่อนกว่าไฟลามลูกพองอยากอายพวกชาว บ้าน ละบ่มีบ้านเด้อใจนวง ได้นอนคองอยู่แรงแรง อยากสิห่วมผ้าเลี้ยงสดน้ำแจงแต่ละครั้ง น้ำตาย่อยขันตืมน้ำ โอ้เวรกรรมทำมาแต่ปาง ก่อน กลับยอกย้อนขึ้นมาฆ่าตัวฉัน ผัวมีน้อยนอนคอยอยู่ทุกวัน โอ้สวรรค์ลงโท ษโปรดอภัย นอนเสียใจกาดกลุ่ม มรสุมได้พัดผ่าน กินตั้งแต่คันน้ำตาคิดเกินมา พออยากห่วง ให้มันกองทั่วแผ่นดินจุกจนดี เออเออเออ น้อง ก็แม่นอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ คันผัวเดียวเมียเดียวผัวนอกใจฮักกันหลายเพิ่นแฮงคิดฮอดหลายเด้ แต่ว่าฮักหลายก็ซังหลายเด้เจ้าอย่าคิดเด้อผู้ชาย อย่าว่าได้ท่าเจ้าของละสิเหิมเกริมเด้อ <laughs> ถือผู้จังแม่ใหญ่สังเวียนนี่โอ้ย อดสาธุแน่ถอนญาติตั้งแต่เจ้าว่าเป็นนั่นล่ะเว้ย อันนี้บ่แม่นคุย บ่ทันได้พ้อจักเทื่อดอกละว่าก็สิคุยได้ <laughs> คันพ้อก็จักสิเป็นจั่งใดล่ะวะ ก็สร้างว่ามันเถาะผู้เป็นแล้วก็กลับตัวกลับใจได้ก็บ่เป็นหยัง ผู้บ่เป็นก็อย่าสะประพฤติเด้อพี่น้อง คิดว่าสิอยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่ถือไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชร ก็จั่งเอากันคอยอบคอยออมอดออมเพิ่นว่า ผัวเมียนี่กูมึงอย่าสะว่า มีแต่ข่อยและเจ้าจนเฒ่าสัวสีวัง เพิ่นว่า ผัวเมียกัน เว้านำกันก็ให้เว้าม่วนๆ ผัวหยิบเมียแซว ผัวตำแจ่วเมียหยิบใส่ตาบ่แม่นแนว ผัวสิบเมียเกะผัวหยิบเมียแซว ผัวตำแจ่วเมียปรุง มันจั่งถูกต้อง แนว ผู้หนึ่งตำผู้หนึ่งหยิบใส่ตามันแสบมือตาบ่ได้ <laughs> จ้ะเว้ากันไปซั่นล่ะเนาะผู้บ่เป็นก็อย่าเป็นเด้อผู้บ่ทันได้เป็นนั่น คันเป็นแล้วมันบ่แม่นแนวมันอุกมันทุกข์ใจเห็นบ่ฆ่ากันตายย้อนความหึงความหวง ข่าวทางทีวีออกมาวุ่นๆปากันผัวเก่าเมียเก่าคืนดีกันบ่ได้ ไปขอคืนดีบ่ได้ก็ฆ่ากันตายหลายๆอยู่จั่งซั้นล่ะเห็นอยู่ ข่าวเพิ่นออกมาเรื่อยๆมิฉะนั้นก็ เป็นอุทาหรณ์สอนใจผู้เมียแล้วก็ทุกข์ใจคือกันผู้ผัวก็ทุกข์ใจคือกันมิฉะนั้นอยู่นำกันดีๆแล้วมันจั่งดีเนาะ มันจั่ง มีความสุข ซอยกันหาซอยกันทำ ได้นิดได้น้อยก็อดออมกันกิน ประหยัดกินประหยัดใช้ มันก็อยู่ได้ซั่นล่ะ ขอบคุณขอบคุณกันแล้วกันเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน ผู้ที่สนอกสนใจหมอร้องหมอลำแม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทอง อยากได้ไปซอยการซอยงานในรูปแบบใดกะเอิ้นเอาตั๊ว จองมาโลด อยากได้แบบลำเพลินก็ได้เด้อพี่น้อง ลำเพลินย้อนยุค หรือว่าอยากได้แบบลำเรื่องต่อกลอน หรือว่าอยากได้แบบลำกลอนประยุกต์ มีได้ทุกรูปแบบ หรืออยากได้แม่ใหญ่สังเวียนน้อยว่ามีเงินหน่อย เอาแม่ใหญ่สังเวียนน้อยไปผู้เดียวกับหมอแคนนี่ก็ได้เนาะ ว่าตั้งแต่หาเครื่องหาหม่องให้ลำได้ ผู้ข้าได้หมด จัดตามใจเจ้าภาพ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ